สวัสดีค่ะ ช่อง OK desu ka วันนี้เราก็จะมาต่อกันด้วยบทสนทนาสั้นๆ ภาษาญี่ปุ่นที่เป็นการพูดในชีวิตประจำวันจริงๆนะคะ คือเสียงหรือว่าฟอร์มอะไรมันก็จะต่างจากการเขียนนิดหน่อย มาฟังเสียงกันเลยนะคะ
に。こないだ、ゼミのみんなとご飯食べに行ったんだけど、鬼かなっていうお好み焼きの店わかる？ああ、知ってる知ってる。駅前のちょっと右に入ったとこのお店でしょ？うん。面白い名前の店だよね。うん。あそこ結構美味しいよね。
มาแปลคร่าวๆกันก่อนเนาะ ก็บอกว่าเมื่อวันก่อนฉันไปกินข้าวกับเพื่อนๆที่ในกลุ่มสัมมนามาละ รู้จักร้านโอโคโนมิยะรู้จักร้านโอโคโนมิยากิที่ชื่อโอนิกานะหรือเปล่า เพื่อนก็จะบอกอ๋อรู้จักรู้จักร้านที่อยู่หน้าสถานีแล้วเข้าไปทางขวาหน่อยใช่ไหม ใช่เพื่อนก็จะบอกว่าชื่อร้านแปลกดีนะ เพื่อนก็บอกว่า อืม ร้านนั้นรสชาติอร่อยใช้ได้เลยแหละ มาดูการใช้กัน
に。こないだ、ゼミのみんなとご飯食べに行ったんだけど、
こないだゼミのみんなとご飯食べに行ったんだけどこないだก็คือพักนี้ช่วงนี้หรือไม่นานมานี้หรืออะไรประมาณนี้นะคะ จะได้ยินบ่อยมากในภาษาญี่ปุ่นโคไนดะเซมิโนะมินาโตะก็คือกลุ่มสัมมนาเซมิก็ seminar เนี่ยเนาะแต่เขาพูดสั้นๆแค่เซมิโนะมินาก็กลุ่มเพื่อนสัมมนาโกฮังทาเบนิอิตันดาคิโดก็คือไปกินข้าวมา
鬼かなっていうお好み焼きの店わかる？
โอนิคานาเตยูโอโคโนมิยากิโนะมิเซวาการุโอนิคานะนี่คือชื่อร้าน เพราะว่าเขาจะใช้โอนิคานะเตะถ้าพูดถึงไอ้นี่ละถ้ามีเตะมาเนี่ยแสดงว่าโอนิคานะโอนิคานะเตะมันมันจะมีซื้อเล็กแล้วก็เตะนะคะจะพูดถึงชื่อร้านเนี้ย อิวโอโนโคมิยะโอโนคมิยากิโนมิเซร้านโอโคโนมิยากิก็คือร้านเหมือนเดิมพิซซ่าญี่ปุ่นเนาะวาการุก็คือรู้จักไหม
ああ、知ってる知ってる。駅前のちょっと右に入ったとこのお店でしょ？
อ่า 知ってる知ってる店前のちょっと右に入ったことのお店でしょก็คืออ่ารู้จักรู้จักก็ใช้คำว่าชิเตรุชิเตรุก็คือรู้จักรู้จักเนาะเอกิมาเอโนะก็คือหน้าสถานีชโตมิงินิไฮตะโคโตโนะโอมิเซเดโชก็คือเลี้ยวขวานิดนึงก็ถึงใช่ไหมคำว่าชโตก็นิดหน่อยเนาะคำว่ามิงินิไฮตะก็คือเข้าไปทางขวานิดหน่อยก็เจอร้านแล้วใช่ไหมเพื่อนก็จะอืม
うん。面白い名前の店だよね。
ผู้หญิงเพื่อนอีกคนก็อืมอีกคนนึงก็ตอบว่าโอโมชิโร่ยนาไมโนะมิเซดะโยเนะก็อืมเป็นร้านที่ชื่อแปลกดีนะโอโมชิโร่ยนามาเอะโนะมิเซดะโยเนะทำไมเขาบอกว่าแปลกล่ะเป็นชื่อที่น่าสนใจสิโอโมชิโร่ยนามาเอะก็ชื่อเนาะ
うん。あそこ結構美味しいよね。
อืมอาโซโกเคะโกชิโยเนะก็คืออืมค่อนข้างอร่อยใช้ได้เลยทีเดียวอืมอาโซโกะก็ที่นั่นเนาะเคคงโอชิก็คืออืมเคโคก็ค่อนข้างประมาณเนี้ยอืมเคโคโอชิก็คือค่อนข้างอร่อยนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะได้เนาะวาการุก็คือรู้จักไหมเข้าใจไหมประมาณนี้ส่วนคำว่าชิเตรุชิเตรุก็คือรู้แล้วรู้แล้วอย่างเงี้ยรู้จักรู้จักเคโคโอชิโยเนะก็ค่อนข้างอร่อยใช้ได้อร่อยใช้ได้เลยทีเดียวโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝึกฟังกันเท่านี้เนาะเอาไปลองพูดกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะคะสวัสดีค่ะ OKですか？